สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจจะทำเป็นเมนูต้มแซ่บกระดูกซี่โครงหมูอ่อน วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมี ซี่โครงหมูอ่อนนะครับซื้อมาแล้วก็ล้างทำความสะอาด หั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับ ถัดมาก็เป็นเครื่องสมุนไพรต่างๆนะครับก็มีตะไคร้ทุบ มีข่าแก่ มีหอมแดงใช้เยอะหน่อยนะครับ มีพริกขี้หนูเป็นลูกโดดมีรากผักชีเพิ่มความหอมนะครับ ถัดมาก็จะเป็นมะเขือเทศ แล้วก็หอมใหญ่ มะนาวครับ พริกขี้หนูแห้งคั่วแล้วก็ตำพอหยาบๆใบมะกรูดฉีก ข้าวคั่ว ผงปรุงรส น้ำปลา เกลือ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ ต้นหอมหั่นท่อน ผักชีหั่นท่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวขั้นตอนแรก เราจะไปต้มให้กระดูกซี่โครงเราเปื่อยก่อนนะครับ ค่อยนำมาทำต้มแซ่บ ตั้งน้ำหยอกเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็นำกระดูกซี่โครงของเราลงเลย ช่วงแรกให้เราใช้ไฟแรงนะครับ พอน้ำเดือดปุ๊บให้เราหรี่ไฟแล้วก็ช้อนฟองออกให้หมดหลังจากนั้นก็ต้มไปเรื่อยๆต้มจนกว่ากระดูกซี่โครงของเราจะนิ่มนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดนะครับให้เราหรี่ไฟหลังจากนั้นก็ช้อนฟองออกให้หมดครับ เราจะหรี่ให้เป็นไฟอ่อนแล้วก็ จะต้มไปเรื่อยๆนะครับต้มจนกว่ากระดูกซี่โครงของเราจะนิ่ม ค่อยนำมาปรุงเป็นต้มแซ่บ หลังจากต้มมาได้สักพักหนึ่ง กระดูกซี่โครงของเราก็เริ่มจะนิ่มนะครับ ผมจะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเพิ่มความหวานให้น้ำซุปนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผงปรุงรสครับ มาสักครู่เพิ่มน้ำไปอีกนิดนึงนะครับ รากผักชีครับ โอเค เดี๋ยวต้มอีกสักครู่ เราค่อยมาใส่สมุนไพรนะครับ ให้เราใส่สมุนไพรต่างๆลงไปนะครับหอมแดงพริกขี้หนูตะไคร้ข่า ให้เราใส่ลงไปเยอะๆเลย แล้วก็ ใช้เวลาต้มไปอีก สักพักใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อให้สมุนไพรเขา ออกกลิ่นออกมา ตอนนี้ต้มแซ่บของเราส่งกลิ่นหอมมากเลยครับ แล้วก็น้ำซุปนี่ใสมากเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่สมุนไพรต่างๆลงไปแล้วเนี่ยให้เราเร่งเป็นไฟแรงนะครับ มะเขือเทศครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยใบมะกรูด ปรุงรสครับด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำมะขามเปียก เดี๋ยวน้ำมะนาวเนี่ย เราจะบีบตบท้ายนะครับ ตอนนี้ได้รสชาติที่แซ่บตามต้องการแล้วนะครับผมก็จะตามด้วยพริกขั่ว ส่วนข้าวคั่วเนี่ยผมจะใส่เฉพาะชามนะครับ เวลาเราตักเสิร์ฟแล้วก็โรยข้าวคั่วไป ปิดไฟครับ บีบมะนาว ตบท้าย หลังจากนั้นก็ตามด้วยต้นหอมผักชีครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ต้มแซ่บกระดูกซี่โครงอ่อน ฝีมือครัวเที่ยวตามใจ เดี๋ยวไปชมหน้าตากันในชามครับแซ่บแน่นอน ครับนี่ก็คือหน้าตาต้มแซ่บกระดูกซี่โครงอ่อนฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับรับรองแซ่บถึงใจแน่นอนคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe teawtamjai dotcom ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ